ตาแบบนี้เป็นเศรษฐีแน่นอนค่ะ อยากมีตาที่มีโหงวเฮ้งดี ตาสดใสต้องทำแบบนี้นะคะ ต้องนวดที่ตาค่ะ เวลาเราอายุมากขึ้น พลังชีวิตเราจะเริ่มน้อยลง เวลาเรานวดเราจะฟื้นคืนพลังชีวิตอันนี้ ตาเราจะสดใส โหงวเฮ้งเราก็จะดีค่ะ วิธีนวดตานวดแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ นวดเป็นเลข 8ค่ะ นวดไปสัก 5 รอบค่ะ พอเรานวดแบบนี้เลือดมันก็จะไปเลี้ยงที่ตา กล้ามเนื้อที่เราแข็งเกร็งตอนที่เราขมวดคิ้ว มันก็จะผ่อนคลายค่ะ พอผ่อนคลายปั๊บเลือดหมุนเวียนดี ตาเราก็จะสดใสค่ะ นี่ต้องปรับลูกตานิดนึงนี่ค่ะ ทำแบบนี้ ทำทุกวันได้นะคะ เวลาเราทำเองหรือว่าทำให้คนอื่นเราจะต้องมีน้ำหนักมือประมาณหนึ่ง ต้องระวังตานิดหนึ่งค่ะ ต้องใช้ผลิตภัณฑ์ที่ปลอดภัยหน่อยนะคะดูนะคะ พอนวดเสร็จตาเราจะแข็งแรงขึ้นแล้วก็สดใสค่ะ
ไม่มีตีนกาและริ้วรอยด้วยนะ
ไม่มีตีนกาเลย ค่ะ โหงวเฮ้งมาตาเป็นเศรษฐีแน่นอนค่ะ เคาะจอเคาะใจให้โปรอ้อยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย